เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Honda Accord ครับ สวยใสปิ๊งเลย Accord ปี เก้าสี่ เครื่อง V-TEC F ยี่สิบสาม เครื่องเกียร์ดีครับสดๆเลยเกียร์เปลี่ยนนุ่มช่วงล่างเซ็ตใหม่ให้เรียบร้อย อย่างรอครับ แม็กสวยครับพร้อมใช้ได้เลยครับ CE ยี่สิบแปด ขอบ สิบเจ็ด ครับขับดีพร้อมใช้งาน กับราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับรถสภาพดีสวยกิ๊บเจ้าของดูแลไว้เป็นอย่างดีครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้พิกัดดูรถอยู่รามอินทรา เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถนัดทดลองขับสายตรงถึงผู้ขายได้ครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับติดต่อกันโดยตรงได้เลย Accord นะครับ Accord เก้าสี่ วี หล่อๆครับ สีสันเงาวิ่งวับรอบคันจัดทรงมาอย่างหล่อ เครื่อง V-TEC ห้องเครื่องสวยสะอาดแห้งๆสนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ